แบบทดสอบผลการเรียนรู้ที่ เจ็ด นะครับ อันนี้เก็บ สิบสอง คะแนน สอบไปแล้วนักเรียนมาดูทำความเข้าใจนะครับ ข้อ สิบเอ็ด เนี่ยเขาให้หาสมการเส้นโค้งเมื่อกำหนดความชันเส้นโค้งณจุด x y ใดๆ ความหมายของคำว่าความชันณจุดใดๆเนี่ย ความหมายก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชัน นั่นหมายความว่าโจทย์ให้ f prime x มาเท่ากับ x กำลังสองลบ สาม x บวกสอง แต่เราไม่บอกเราตรงๆ เราต้องวิเคราะห์โจทย์เอาเองนะครับ หน้าที่ของเราก็คือต้องอินทิเกรต x กำลังสอง อินทิเกรตก็ได้เท่ากับ x กำลังสามส่วนสาม ลบ สาม x อินทิเกรตก็ได้เท่ากับลบ สาม x กำลังสองส่วนสอง เลขสอง อินทิเกรตก็ได้ สอง x แล้วก็บวก c แต่โจทย์บอกว่าผ่านจุดสองหนึ่ง ก็นำจุดสองหนึ่งเนี่ยมาแทนค่าในตรงบรรทัดสีม่วงนี้นะครับ แทนแล้วก็จะได้เป็น หนึ่ง เท่ากับ แปด ส่วนสาม ค่า x คือ สอง นะครับ ลบหก บวกสี่ บวก c แล้วแก้สมการมา c คือ หนึ่ง ส่วนสาม ก็ได้คำตอบเส้นโค้งคือ f(x) เท่ากับ x กำลังสามส่วนสาม ลบ สาม x กำลังสองส่วนสอง บวก สอง x บวก หนึ่ง ส่วนสาม ข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ ข้อ สิบสอง อินทิกรัลตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสอง ของลบ x กำลังสอง บวก สอง x บวกสาม by dx หน้าที่ของเราก็คือต้องอินทิเกรต แล้วก็นำตัวบนไปแทน ลบด้วยตัวล่างไปแทนนะครับ อินทิเกรตลบ x กำลังสองเนี่ยก็ได้เท่ากับลบ x กำลังสามส่วนสาม สอง x อินทิเกรตก็ได้ x กำลังสอง สาม อินทิเกรตก็ได้เท่ากับ สาม x เมื่ออินทิเกรตครบหมดทุกตัวแล้วก็ยืดไว้ข้างหลัง ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสอง เสร็จแล้วก็นำสองไปแทนค่า ลบด้วยเอาลบหนึ่งไปแทนค่า ก็ได้เท่ากับลบแปดส่วนสาม บวกสี่บวกหกลบ เอาลบหนึ่งไปแทน ลบหนึ่งยกกำลังสามมาได้ลบหนึ่ง แต่มีลบรออยู่ข้างหน้า ก็เลยกลายเป็นบวก แทนค่าตัวแรกได้หนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่ง สามคูณลบหนึ่งก็ได้ลบสาม เสร็จแล้วข้อแนะนำก็คือให้คิดจำนวนเต็มกับจำนวนเต็ม เศษส่วนกับเศษส่วน จำนวนเต็มมีอะไรบ้างอ่ะ จำนวนเต็ม สี่กับหกก็สิบ วงเล็บหลัง ลบสอง เปิดลบข้างหน้านี้มาก็เป็นบวกสองนะครับ ก็กลายเป็นสิบสอง ลบแปดส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนสาม คำตอบสุดท้ายก็คือ เก้า นั่นเองนะครับ ข้อ สิบสาม จากรูปพื้นที่ส่วนบน เท่ากับ สิบห้า ตารางหน่วย นั่นมาจาก การอินทิเกรตฟังก์ชัน f(x) ซึ่งอินทิเกรตของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยสัญลักษณ์คือ f ตัวใหญ่ มาจาก f ตัวใหญ่ของเลขสอง ลบ f ตัวใหญ่ของเลขศูนย์ ขวาตั้งลบด้วยซ้ายนะครับ เราอ่านค่าบนแกน x ตรงนี้ สอง ลบออกศูนย์ก็เป็นพื้นที่ สิบห้า ตารางหน่วย แล้วก็ f ศูนย์ก็ให้ไปแล้วคือ หก ก็แทนค่ามา ในสมการนี้นะครับ แทนค่าแล้วก็แก้ได้ f สอง เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด คำตอบมาครึ่งหนึ่งละ ส่วนรูป ขวามืออยู่ด้านล่างของแกน x แสดงว่าการเขียนตรงนี้จะต้องเป็นลบยี่สิบห้า เกิดจาก f ตัวใหญ่ของห้าลบ f ตัวใหญ่ของสอง แต่ f ตัวใหญ่ของสองเราเพิ่งหาเมื่อกี้เนี้ย ก็มีค่าเท่ากับ ลบยี่สิบเอ็ด แก้สมการมีค่าเท่ากับลบสี่ โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม f ตัวใหญ่ของสองบวก f ตัวใหญ่ของ ห้า ก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด บวกกับลบสี่ ยี่สิบเอ็ด ลบสี่ คำตอบสุดท้ายก็คือ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ คือคำตอบของข้อนี้ ข้อ สิบห้า พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง หก บวก x ลบ x กำลังสอง กับแกน x ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสาม นะครับ หลักการ ก็คือพยายามเขียนกราฟประกอบก่อน คำถามที่ควรจะถามตัวเองอันดับแรกคือมันตัดแกน x ที่ไหน ตัดแกน x ที่ไหนก็คือเราสมมุติให้ y เป็นศูนย์ เอาศูนย์ไปแทนตรงนี้นะครับ ก็เลยได้สมการเป็น ศูนย์เท่ากับหกบวก x ลบ x กำลังสอง เอาลบหนึ่งคูณ ก็กลายเป็น x กำลังสองลบ x ลบหกเท่ากับศูนย์ตรงนี้นะครับ แก้สมการแยกตัวประกอบออกมา แก้สมการได้สามกับลบสอง หมายความว่าตัดแกน x ที่สามกับลบสอง อีกคำถามหนึ่งต้องถามตัวเองว่าตัดแกน y ที่ไหน ให้ x เป็นศูนย์ ตัดแกน y ที่หกนั่นเอง แล้วก็นำมาเขียนกราฟคร่าวๆในลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัดแกน x ที่ลบสองกับสาม ตัดแกน y ที่หกอาจจะเลยไปนิดหน่อยนะครับ พอหลังจากนั้นแล้วเราก็มาดูว่าเขาต้องการพื้นที่ตรงไหน ก็คือตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสาม ก็มาว่าแล้วก็แรงเงาดูนิดนึง จากภาพจะเห็นว่ามันอยู่เหนือแกน x เพราะฉะนั้นพื้นที่ ก็ หาได้จากการอินทิเกรตตั้งแต่ลบหนึ่งถึง สาม ของหกบวก x ลบ x กำลังสอง by dx ก็ทำการอินทิเกรตแล้วเอาตัวบนแทน ลบด้วยเอาตัวล่างไปแทน ตัวบนแทนเอาสามไปแทนก็ได้สิบแปดบวกเก้าส่วนสอง ลบเก้า เอาลบหนึ่งไปแทนก็เป็นลบหก บวกหนึ่งส่วนสอง ลบหนึ่งกำลังสามเป็นลบมีลบรออยู่ข้างหน้าตรงนี้ ก็กลายเป็นบวกหนึ่งส่วนสามตัวนี้ ข้อแนะนำจำนวนเต็มคิดกับจำนวนเต็ม สิบแปดลบเก้าวงเล็บหน้าก็เหลือเก้า จำนวนเต็มตรงนี้เปิดเข้าไปลบคูณลบกลายเป็นบวก สิบแปด ลบเก้าเหลือเก้า เก้าบวกหกก็ได้เท่ากับสิบห้า เก้าบวกหกได้สิบห้าเสร็จแล้วมีตรงเศษส่วนอยู่คืออะไรเก้าส่วนสอง เปิดเข้าไปเป็นลบหนึ่งส่วนสองก็เหลือสี่ ก็รวมแล้วได้สิบเก้าเหลือตัวเศษส่วนอีกตัวเดียวคือเราต้องคิดตรงนี้คือลบหนึ่งส่วนสาม ก็คำตอบสุดท้ายคือห้าสิบหกส่วนสามนะครับทำเป็นเศษเกิน